โอเคครับ เดี๋ยว เมื่อวานก่อนที่เราใช้ MATLAB นะครับ ก็หาค่ากระแสนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองคำนวณมือนะครับ ก็ดูจาก textbook ของ Electric Circuit นะครับ ของคุณชาเลตอเล็กซานเดอร์กับคุณแมทธิวซาลิกุนะครับ เมื่อวานอยู่ตัวอย่างหน้าน่าจะ 64 นะครับ บทที่ 2ตัวนี้นะครับ ข้อ 2.6 นะครับ ข้อ 2.6 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นวงจรนี้นะครับ เขามีเฉลยอยู่ข้างล่างนะครับ ข้อ 2.6 2.6 ตอบ B คือลบ 0.2 แอมป์นะครับ คือวงจรนี้จะหากระแสเนี้ยได้ลบ 0.2 แอมป์ ซึ่งเมื่อวานใช้วันก่อนใช้ MATLAB คำนวณแล้วครับ เท่ากัน ทีนี้เราจะมาคำนวณมือดูนะครับ ว่าได้เท่ากันจริงไหม ครับ อันนี้เป็นวงจรนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Match Current นะครับ ในการหา อันดับแรกเราก็กำหนดทิศทางนะครับ ปกติก็กำหนดทิศทางตามเข็มนะครับ ทิศทางการไหลของกระแสนะครับ ทิศทางกระแสไหลทางไหนเรากำหนดขั้วอุปกรณ์นะครับ ทางเข้าก็ให้เป็นบวก ออกก็เป็นลบนะครับ วนมาทางนี้ อันนี้ก็เป็นบวก อันนี้ก็เป็นลบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่ 3 โวลต์ก่อนนะครับ ให้เป็นจุดแรก มันเป็นลบนะครับ เวลากระแสวนไปทางนี้มันก็จะเจอขั้วลบก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลบ3นะครับ แต่แล้ววนมาทางนี้เป็นบวกนะครับ ก็เป็นบวก 4i นะครับ อันนี้ผมให้กระแสเป็น i นะครับ บวก 4i เสร็จ แล้วก็วนมาเจอบวก 5 โวลต์นะครับ ดูเครื่องหมายบวกเป็นบวก 5 โวลต์นะครับ แล้วก็วนมาเจอเครื่องหมายบวก 6i นะครับ ก็เท่ากับ 0 ลบ3บวก5ก็เท่ากับ 2ลบ3บวก5เท่ากับ 2 นะครับ 4i บวก 6i เท่ากับ 10i เท่ากับ 0 นะครับ 2 เราย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 10i ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ 2i เท่ากับลบ2ส่วน 10 เพราะฉะนั้น i เท่ากับ 0.2 ลบ 0.2 นะครับ ก็ลองเอา 2 หาร 10 ดูก็ได้ครับ เครื่องคิดเลข นะครับ แล้วก็ลบหารบวกก็ได้ลบนะครับ ก็คำตอบจะตรงกันนะครับ เดี๋ยวย้ายลบ i เท่ากับลบ 0.2 นะครับ คำตอบเท่ากันนะครับ นี่นะครับ อยู่คำตอบคือข้อตรงข้อ b นะครับ 2.6b นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นวิธีการใช้ Mesh นะครับ ขอบคุณครับ